Nex Gen Commerce แพลตฟอร์มไทยส่งเสริมธุรกิจไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อไมโทค่ะ วันนี้นะคะไม้จะมาสอนวิธีการสร้างร้านค้าบน Nex Gen Commerce ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ one.th นั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วนะคะ เราจะเห็นปุ่มขวามือด้านบนคำว่าลงทะเบียน เราสามารถคลิกคำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ระบบก็จะให้กรอกข้อมูลการลงทะเบียนนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราจะมาลงทะเบียน User กันนะคะ เพียงแค่เรานะคะสามารถ setting username password ได้เลย กรอกอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะพาเข้าสู่หน้าจอ home ของเว็บไซต์ one.th นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะต้องไปยืนยันตัวตนกันนั่นเอง โดยการยืนยันตัวตนจะมีทั้งหมด 3 เลเวลค่ะ เลเวลแรกก็คือการยืนยันตัวตนด้วยเมลนะคะ เลเวลที่ 2 ก็คือการยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือว่า OTP ค่ะ เลเวลที่ 3 ก็คือการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน หรือว่า eKYC นั่นเองค่ะ เรานะคะจะต้องยืนยันตัวตนค่ะให้ครบทั้ง 3 เลเวลนะคะ เมื่อครบทั้ง 3 เลเวลเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องไปลงทะเบียนบัญชีนิติบุคคลนั่นเอง โดยนะคะไปที่เมนูบัญชีนิติบุคคลค่ะ เมื่อไปที่เมนูบัญชีนิติบุคคลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปคลิกเพิ่มบัญชีนิติบุคคลนั่นเอง เมื่อคลิกเพิ่มบัญชีนิติบุคคลเสร็จเรียบร้อย ร้านก็สามารถกรอกข้อมูลของนิติบุคคลของเราได้เลยนะคะ โดยกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงมาด้านล่างจะมีให้แนบเอกสารนั่นเอง เมื่อแนบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้กดลงทะเบียนได้เลย กดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยมีการสมัคร user และลงทะเบียนนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะรอเจ้าหน้าที่อนุมัตินะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่อนุมัติแล้วค่ะ เราก็จะสามารถไปสร้างร้านที่เว็บไซต์ nextgencommerce.one.th ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ วิธีการสร้างร้านนะคะ ก็ไปที่เว็บไซต์ gencommerce.one.th ได้เลย เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิก Login ค่ะ ที่ขวามือด้านบนได้เลย ระบบนะคะก็จะให้กรอกในส่วนของ username password เราสามารถกรอก username password ที่เราสมัครจากเว็บไซต์ one.th ได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะเมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ชื่อ user ขวามือด้านบนเลย เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อย ร้านค้าจะเห็นเมนูคำว่าข้อมูลนิติบุคคลนะคะ ให้เราเลือกไปที่ข้อมูลนิติบุคคลได้เลยค่ะ เมื่อเลือกข้อมูลนิติบุคคลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดง ลงทะเบียนร้านค้านะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมีให้กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของนิติบุคคลเราหรือว่า Tax ID ของร้านค้าเรานั่นเอง ร้านสามารถกรอกข้อมูลได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้กดค้นหานะคะ เดี๋ยว Nex Gen Commerce ค่ะ จะไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ one.th ที่เรามีการลงทะเบียนนิติบุคคลไว้ให้แล้วนะคะ จะมีข้อมูลโชว์ให้ร้านค้าเนี่ยตรวจสอบข้อมูลของร้านค้าเรานั่นเอง เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยกดลงทะเบียนได้เลย เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะสามารถสร้างร้านค้าของเราได้แล้ว โดยการสร้างร้านก็จะเข้าไปที่ User ขวามือด้านบนอีกรอบนึงค่ะ คลิกเข้าไปแล้วจะเจอคำว่าร้านค้า เมื่อเจอคำว่าร้านค้าแล้วกดคำว่าร้านค้าจะมีคำว่าสร้างร้านค้านั่นเอง ร้านสามารถคลิกสร้างร้านได้เลย เมื่อคลิกสร้างร้านแล้วนะคะ เราก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ มาให้ร้านกรอกในการสร้างร้านนั่นเอง อันแรกก็คือรูปภาพโปรไฟล์ค่ะ ร้านสามารถเลือกรูปภาพโปรไฟล์ให้กับร้านเราได้เลย นอกจากนี้ยังมีรูปภาพหน้าปกหรือว่าแบนเนอร์ร้านด้วยนะคะ แล้วก็ชื่อร้านค้าเราก็สามารถตั้งได้เลยค่ะ และกรอกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับร้านค้าได้เลย นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเปิดปิดร้าน ตรงนี้เราก็สามารถกลับมาแก้ไขการเปิดปิดร้านได้ตลอดเลย นอกจากนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าการขนส่งนั่นเอง ร้านสามารถมาตั้งค่าได้เลยว่าร้านค้าของเราจะใช้ขนส่งเจ้าไหนบ้างนะคะ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าช่องทางการรับชำระเงินจากลูกค้านั่นเอง ร้านสามารถมาเลือกวิธีการรับชำระเงินจากลูกค้าของร้านได้เลย ส่วนต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลธนาคารนะคะในการที่ร้านจะรับเงินกลับจากแพลตฟอร์ม Nex Gen Commerce นั่นเอง สามารถมากรอกเลขบัญชีนะคะของร้านเราได้เลยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ ข้อมูลที่หน้าที่2นะคะ เราก็จะให้ร้านกรอกที่อยู่ค่ะของร้านค้านั่นเอง ที่อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ที่ขนส่งจะเข้าไปรับสินค้านั่นเอง และกรอกชื่อนะคะนามสกุลนะคะ ผู้ส่งเบอร์โทรศัพท์และอีเมลได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลหน้าที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปที่หน้าที่ 3 ค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ เราจะให้ใส่รูปภาพโฆษณาของร้านค้าเรานั่นเองค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะสร้างร้านค้าให้ แสดงว่าขั้นตอนนี้เนี่ยร้านนะคะก็จะสามารถสร้างร้านบน Nex Gen Commerce ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีการใช้งานสำหรับร้านค้าว่านอกจากสร้างร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านเนี่ยจะใช้เมนูไหนบ้างนะคะแล้วร้านเนี่ยจะมีเมนูไหนนะคะในการเข้าใช้งานบน Nex Gen Commerce บ้างนั่นเอง โดยวิธีนะคะการเข้าหลังร้านนะคะ คลิกเข้าไปที่ User ขวามือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นคำว่าร้านค้าเรากดเข้าไปที่คำว่าร้านค้าได้เลย จะมีชื่อร้านของเราขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกชื่อร้านของเราได้เลย และระบบก็จะพาเข้าสู่หลังร้านค้านั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะสำหรับร้านค้าก็คือเมนูรายการสินค้านั่นเอง เมนูนี้นะคะเราจะมีไว้ให้กับทางร้านค้ามาเพิ่มสินค้าที่เราจะขายบน Nex Gen Commerce นั่นเองค่ะ โดยวิธีการเพิ่มสินค้านะคะ ร้านก็สามารถดูได้ที่ขวามือด้านบน จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนั่นเอง โดยวิธีการเพิ่มเราจะมีให้อยู่ 2 วิธี วิธีแรกก็คือวิธีการเพิ่มสินค้าผ่านไฟล์ Excel นั่นเองค่ะ สามารถคลิกที่ปุ่มแรกได้เลยก็คือดาวน์โหลดตัวอย่างนะคะ ไฟล์ Excel ออกมาค่ะ ถ้าร้านดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ Excel เมื่อเปิดไฟล์ Excel แล้วเนี่ยนะคะ ระบบก็จะบอกให้ว่าแต่ละคอลัมน์ร้านจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง มาเริ่มต้นกันด้วยคอลัมน์แรกเลย ก็คือรหัสสินค้าหรือว่า SKU ของสินค้าเรานั่นเอง คอลัมน์ที่2นะคะก็คือชื่อสินค้าค่ะ คอลัมน์ต่อไปก็คือหมวดหมู่ของสินค้าเรานะคะ คอลัมน์ต่อไปค่ะก็คือหน่วยของสินค้าเรานั่นเองค่ะ คอลัมน์ต่อมานะคะก็คือคอลัมน์ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง เราจะให้เลือกนะว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมีภาษีหรือเปล่านั่นเองนะคะ VAT 7% 0% หรือว่าได้รับการยกเว้น VAT ค่ะ คอลัมน์ต่อไปก็คือรายละเอียดของสินค้าหรือว่า detail ของสินค้าเรานั่นเอง ร้านก็สามารถกรอกข้อมูลมาในไฟล์ Excel ได้เลย คอลัมน์ต่อไปค่ะก็คือคอลัมน์ราคานะหรือว่าราคาขายของสินค้าเรานั่นเอง เราสามารถกรอกราคามาได้เลยนะคะว่าเราจะขายสินค้าชิ้นนี้กี่บาทนั่นเองค่ะ คอลัมน์ต่อไปจะเป็นคอลัมน์ที่เราจะถามร้านค้าว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาที่กรอกมานี้รวม VAT แล้วหรือยังนั่นเองค่ะ ร้านก็สามารถเลือกใส่ข้อมูลมาได้เลย คอลัมน์ต่อไปก็คือจำนวนสินค้าพร้อมขายนั่นเอง หรือว่าสินค้าคงคลังของเรา ร้านสามารถกรอกจำนวนสต็อกมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการจัดส่งนะคะ ตรงนี้ร้านก็สามารถกรอกความสูง ความกว้าง ความยาว และน้ำหนักของสินค้าของเรามาได้เลยนะคะ ข้อมูลตรงนี้เราก็จะไปคำนวณค่าจัดส่งให้นั่นเอง คอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพ ถ้าหากว่าเรามีรูปภาพสินค้าก็สามารถใส่ลิงก์รูปภาพมาในไฟล์ได้เลยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไฟล์ Excel ตรงนี้ค่ะ ไปอัปโหลดขึ้นระบบโดยปุ่มตรงกลางนะคะ อัปโหลดไฟล์ Excel นั่นเอง ร้านสามารถกดอัปโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ Excel ที่เรากรอกไปเมื่อกี้เข้าสู่ระบบได้เลย วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะคะ โดยการเพิ่มสินค้าโดยไฟล์ Excel ส่วนวิธีที่ 2 ค่ะ ถ้าร้านไม่สะดวกใช้ไฟล์ Excel เราสามารถเพิ่มที่หน้าระบบ Next Gen ได้เลยนะคะ โดยสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวระบบก็จะ auto ข้อมูลในส่วนที่ร้านค้าจะต้องกรอกในการเพิ่มสินค้านั่นเอง ข้อมูลแรกนะคะก็คือรหัสสินค้าค่ะ SKU ของสินค้าเรานั่นเอง ข้อมูลต่อมานะคะก็คือชื่อสินค้าตรงนี้เนี่ยระบุได้ทั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลย ต่อมาค่ะจะเป็นหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ใหญ่ หมวดหมู่ย่อยก็สามารถเลือกให้ตรงกับสินค้าเราได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์ ตรงนี้เนี่ยเรามีให้ร้านสามารถพิมพ์ชื่อแบรนด์ของตัวเองเพิ่มเติมได้ด้วย ถ้าไม่มีให้เลือก default ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกัน ตรงนี้เรามีให้ร้านเนี่ยสามารถ ใส่ชื่อตัวแทนจำหน่ายได้เลย แต่ถ้าไม่มีให้เลือก default ได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นจำนวนหน่วยนับของสินค้าเรานั่นเอง สามารถใส่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเป็นกล่องนะคะ ระบุจำนวนหน่วยนับได้เลย เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของสถานะข้อความหรือว่าป้ายติดแท็กให้กับสินค้าเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่สินค้า recommend ก็สามารถเลือกติดป้ายให้กับสินค้าเราได้เลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดสินค้า ตรงนี้เนี่ยร้านก็สามารถใส่ได้เลยว่าจะใส่รายละเอียดสินค้าสั้นหรือว่ายาว ถ้ารายละเอียดสินค้าเรายาวแนะนำว่าให้กรอกทั้งกล่องด้านล่างตรงนี้ได้เลย นอกจากนี้นะคะเรายังมีให้ร้านเนี่ยเลือกได้ด้วยว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมี VAT หรือเปล่านะคะ VAT 7% VAT 0% หรือได้รับการยกเว้น VAT นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อมูลแรกในการเพิ่มสินค้า ไปต่อกันข้อมูลส่วนที่ 2 ค่ะ ก็คือรายละเอียดของสินค้าเรานั่นเอง อันแรกเลยเราจะเห็นคำว่าปุ่มเพิ่มรายละเอียดสินค้า ถ้าเรากดเปิดตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการที่สินค้าของเรามีตัวเลือกนั่นเอง เช่นอาจจะเป็นตัวเลือกสีหรือว่าตัวเลือกไซส์เราสามารถเปิดปุ่มรายละเอียดสินค้าได้เลย และใส่ชื่อลักษณะค่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะคะ เช่นนะตัวเลือกสีนั่นเอง เราก็ใส่คำว่าสีเข้าไปในชื่อลักษณะได้เลย ในส่วนของตัวเลือกนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวเลือกสีขาว ตัวเลือกสีดำและตัวเลือกสีอื่นๆที่ร้านมีได้เลยค่ะ เมื่อใส่ชื่อตัวเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างก็สามารถใส่รูปภาพของแต่ละตัวเลือกได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังสามารถใส่สต็อกค่ะ ว่าแต่ละตัวเลือกของเรา แต่ละสีของเราเนี่ยสต็อกเป็นเท่าไหร่ได้นั่นเอง ตัวอย่างนะสีขาวและสีดำเราขายราคาไม่เท่ากัน ร้านก็สามารถกดราคาเท่ากันทุกชิ้นออกได้เลย เรานะคะจะมีให้กรอกราคาเฉพาะของสีขาวและราคาเฉพาะของสีดำได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างสินค้าที่มีตัวเลือก ถ้าสินค้าเราไม่มีตัวเลือกเราก็ปิดปุ่มเพิ่มรายละเอียดสินค้าได้เลยค่ะ ระบบก็จะให้กรอกจำนวนสต็อกของสินค้าชิ้นนั้นๆได้เลยว่าปัจจุบันสต็อกพร้อมขายเนี่ยมีกี่ชิ้น และนอกจากนี้เรายังมี Pre-order ให้กรอกได้อีกด้วย ถ้าร้านบอกว่าร้านไม่มี Pre-order ค่ะ ช่องหลังนะคะ เราก็กรอกเป็นสต็อกพร้อมขายเหมือนกับช่องแรกได้เลยค่ะ แต่ถ้าร้านบอกว่าร้านมี Pre-order นะคะ สินค้าพร้อมขายและ Pre-order เราสามารถบวกจำนวน Pre-order เข้าไปกับสินค้าพร้อมขายได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวกับการจัดส่งหรือว่าค่าขนส่งนั่นเอง ตรงนี้นะคะเราจะมีให้ร้านเนี่ยกรอกขนาดพัสดุที่ใช้จัดส่งของสินค้านั้นๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความยาว ความสูง และน้ำหนักนะคะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เราจะนำไปให้ขนส่งคำนวณเป็นค่าขนส่งมาให้นั่นเองค่ะ ข้อมูลต่อมาก็คือราคาค่ะ เราจะให้ร้านนะใส่ว่าราคาของสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นเอง ร้านสามารถกรอกราคาได้เลย และก็จะให้ใส่ราคาที่ลดแล้วได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าร้านเนี่ยมีราคาที่ลดแล้ว ตอนที่สินค้าไปโชว์ เราจะมีการคำนวณส่วนลดให้ด้วยว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง แต่ว่าถ้าร้านนะคะไม่มีราคาที่ลดแล้วก็สามารถใส่ราคาทั้ง2ช่องนี้เป็นราคาที่เท่ากันได้เลยนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการกำหนดขนาดคำสั่งซื้อนะคะ ที่ร้านเนี่ยสามารถกำหนดได้ด้วยว่า ขั้นต่ำนะคะของการซื้อสินค้าชิ้นนี้เนี่ยต้องขั้นต่ำกี่ชิ้น และสูงสุดได้กี่ชิ้นนั่นเอง ส่วนสุดท้ายค่ะในการเพิ่มสินค้าก็คือรูปภาพ นอกจากรูปภาพนะคะ เรายังให้ใส่ลิงก์วิดีโอได้อีกด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นลิงก์ YouTube เท่านั้นนะคะ ในส่วนของรูปภาพก็สามารถใส่ได้ 6 รูปภาพนะคะ จะมีขนาดบอกอยู่ตามด้านล่างนั่นเองค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วร้านสามารถกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะ create สินค้าให้ไปโชว์ที่หน้า store ของร้านค้านั่นเองค่ะ ค่ะเมนูต่อมานะคะ เมนูที่ 2 ชื่อว่ารายการสั่งซื้อสินค้านั่นเอง เมนูนี้เรามีไว้ให้กับทางร้านค้าได้มาดูออเดอร์กันนั่นเอง ถ้าเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเรามาค่ะ ก็จะ เมนูที่ 2 ตรงนี้ที่ชื่อว่ารายการสั่งซื้อสินค้านั่นเอง ร้านค้าก็สามารถคลิกเมนูนี้นะคะ เข้ามาดูออเดอร์ได้เลยว่ามีออเดอร์อะไรสั่งซื้อเข้ามาบ้างนะคะ ก็จะมีวันที่มีชื่อผู้ซื้อให้ และร้านเนี่ยสามารถกดคลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดได้เลย ระบบเนี่ยก็จะโชว์รายละเอียดคำสั่งซื้อมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชื่อผู้ซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่เราจะใช้จัดส่งนั่นเอง แล้วก็สินค้าที่เขาซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็การชำระเงินว่าเขาชำระเงินแบบไหนนะคะ ยอดกี่บาทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลรายละเอียดสินค้า หรือว่ารายละเอียดออเดอร์ของเรานั่นเอง นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีอีเมลส่งแจ้งเตือนร้านค้าด้วยเมื่อมีออเดอร์เข้ามา นอกจากออเดอร์ที่จะอยู่ในเมนูที่ 2 นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เมนูต่อมาสำหรับร้านค้านะคะ เมนูที่ 3 ชื่อว่าเมนูรายงานจัดส่งนั่นเอง รายงานการจัดส่งตรงนี้นะคะ เรามีให้กับทางร้านค้าเนี่ยมาเรียกขนส่งเพื่อเข้าไปรับสินค้านั่นเองค่ะ เมื่อมีออเดอร์เข้ามาที่เมนูที่ 2 เมื่อกี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาที่เมนูที่ 3 เพื่อให้ร้านค้านะคะ มาคลิกเลือกออเดอร์ที่พร้อมจัดส่งเรียบร้อยแล้ว เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเรียก courier หรือว่าเรียกพนักงานขนส่งเข้ามารับสินค้าได้เลยค่ะ นอกจากนี้เมนูที่ 3 เรายังมีให้ร้านเนี่ยสามารถปริ้นใบปะหน้าเพื่อแปะที่หน้ากล่องพัสดุได้อีกด้วยนะคะ จะเป็นเมนูที่ 3 ก็คือเมนูรายงานการจัดส่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเมนูสำหรับร้านค้าเมนูที่ 4 ชื่อว่าการจัดการร้านค้านั่นเอง เมนูนี้เรามีไว้ให้กับทางร้านค้ามาแก้ไขข้อมูลของร้านเรานั่นเอง และการตั้งค่าต่างๆด้วย ร้านสามารถกดเข้าไปที่จัดการร้านค้าและกดแก้ไขได้เลยค่ะ ระบบเนี่ยก็จะให้แก้ได้ตั้งแต่รูปโปรไฟล์รูปภาพหน้าปกจะเพิ่มเติมก็ได้ ชื่อร้านค้าถ้าอยากจะแก้ไขก็ได้เหมือนกัน รายละเอียดเกี่ยวกับร้านนะคะ ข้อมูลติดต่อต่างๆของร้านค้าเราก็สามารถแก้ไขได้ นอกจากนี้ร้านยังสามารถตั้งค่าได้เองอีกด้วย เริ่มต้นกันด้วยการเปิดปิดร้านค้าค่ะ ตรงนี้ถ้าร้านนะคะ ไม่สะดวกรับออเดอร์ในวันไหนร้านก็สามารถเข้ามากดปิดร้านได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาที่ Nex Gen Commerce ก็จะไม่สามารถเห็นร้านค้าแล้วก็สินค้าได้นั่นเอง แต่ถ้าเราสะดวกรับออเดอร์แล้ว ให้คลิกเข้ามาที่จัดการร้านค้าและกดเปิดได้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นสินค้าและสั่งซื้อสินค้าเราเข้ามาได้นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าขนส่งนั่นเอง ร้านเนี่ยสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าร้านของเราจะใช้ขนส่งเจ้าไหนบ้าง ซึ่งร้านเนี่ยสามารถเลือกได้มากกว่า 1 ขนส่งได้อีกด้วย ถ้าหากว่าร้านเนี่ยเลือกมากกว่า 1 ขนส่ง เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา เขาจะเลือกได้ค่ะ ว่าออเดอร์นั้นเนี่ยเขาอยากจัดส่งกับขนส่งเจ้าไหนนั่นเองนะคะถ้าหากว่าร้านเลือกเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าวิธีการชำระเงินนั่นเอง ปัจจุบัน Nex Gen Commerce ของเราค่ะ จะมีให้อยู่ 2 วิธีก็คือ QR Code และ Credit Card ร้านสามารถเลือกได้เลยว่าร้านของเราจะเปิดรับเงินแบบไหนบ้าง จะเลือกทั้ง 2 วิธีหรือเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ส่วนต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของธนาคาร ตรงนี้เราก็มีให้ร้านเนี่ยสามารถมากรอกธนาคารในการรับเงินกลับจากแพลตฟอร์ม Nex Gen Commerce ได้อีกด้วย กดถัดไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูล ชื่อที่อยู่นะคะสำหรับการจัดส่งนั่นเอง ร้านก็สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้เลย ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นั่นเอง กดถัดไปที่หน้าที่ 3 ได้เลย จะเป็นในส่วนของรูปภาพโฆษณาค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับร้านของเรา เมื่อเรากรอกข้อมูลหรือว่าแก้ไขข้อมูลครบทั้ง 3 หน้าเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกได้เลยค่ะ เดี๋ยวระบบจะอัปเดตข้อมูลให้ตามที่เรามีการแก้ไขไปนั่นเอง ค่ะและเมนูต่อไปเมนูที่ 5 นะคะก็คือเมนูแดชบอร์ดร้านค้านั่นเอง ตรงนี้เรามีแดชบอร์ดไว้ให้กับทางร้านค้าเนี่ยได้ดูรายได้นะคะในระบบ Nex Gen Commerce ได้อีกด้วย ร้านก็สามารถเข้ามาดูที่แดชบอร์ดได้เลย และยังสามารถ Export Excel นะคะออกไปใช้ข้อมูลได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของแดชบอร์ดเราก็มี Summary ให้ดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นของ 10 สินค้าขายดีนะ10 มูลค่าคำสั่งซื้อและ top 10 ลูกค้าที่ซื้อสะสมเยอะที่สุดอีกด้วยค่ะเมนูต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูของแชทร้านค้านั่นเอง ตรงนี้แนะนำว่าถ้าเราเนี่ยเข้าหลังร้านครั้งแรกให้มากดเปิดแชทไว้ก่อนนะคะ เมื่อเปิดแชทเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้า store ของเราก็จะมีปุ่มแชทค่ะไว้ให้กับทางลูกค้าเนี่ยทักแชทเรามาได้นั่นเองค่ะเมนูถัดไปสำหรับร้านค้านะคะ ก็คือเมนูการจัดการโปรโมชั่นนั่นเอง เมนูการจัดการโปรโมชั่นนะคะ เรามีไว้ให้กับทางร้านค้าเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าของตัวเองได้เลย มีทั้ง 2 รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบคูปอง หรือว่ารูปแบบแต้มนั่นเอง ในส่วนของรูปแบบคูปองนะคะร้านก็สามารถกดเข้าไปที่คูปอง แล้วก็คลิกเพิ่มคูปองได้เลย จะมีทั้งคูปองส่วนลดคูปองส่งฟรีและคูปองซื้อ 1 แถม 1 นั่นเอง ร้านก็สามารถคลิกได้เลยว่าเราเนี่ยจะเลือกแจกคูปองแบบไหนดีนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วระบบก็จะให้ร้านเนี่ยสามารถใส่รูปภาพคูปองได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อคูปองได้เลย ตั้งรหัสคูปองของเราได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกรายละเอียดคูปองนะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เราอยากจะแจ้งให้ลูกค้าเราทราบนั่นเองนะคะ แล้วก็ตั้งค่าจำนวนคูปองค่ะว่าร้านเนี่ยจะแจกคูปองกี่ใบ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ด้วยว่าลูกค้า 1 คนจะให้ใช้คูปองได้กี่ใบนั่นเอง ต่อมานะคะเราก็จะไปตั้งระยะเวลากัน ระยะเวลาตรงนี้นะคะ ร้านก็สามารถตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแจกคูปอง ว่าเราเนี่ยจะแจกนานขนาดไหน นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถตั้งค่าระยะเวลาการใช้งานได้อีกด้วย ว่าจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยใช้งานคูปองได้ขนาดไหนนั่นเองค่ะ เมื่อตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยก็จะมาตั้งในส่วนของค่าใช้จ่ายกัน ว่าลูกค้าของเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่ ถึงจะใช้คูปองใบนี้ได้ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าว่าคูปองใบนี้ เราจะให้ลดเป็นจำนวนเงินที่เป็นบาท หรือว่าเราจะให้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ก็สามารถจำกัดวงเงินได้ด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงมาที่ข้อมูลสุดท้ายเลย เราจะให้ร้านเนี่ยสามารถเลือกสินค้าที่เข้าร่วมคูปองใบนี้ได้ด้วย เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันได้เลยค่ะ เดี๋ยวระบบจะ create คูปองให้ไปโชว์ที่หน้า store ของร้านค้านั่นเอง ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของการสะสมแต้ม ตรงนี้ร้านสามารถกดไปที่แต้มได้เลย ระบบจะมีให้เปิดการสะสมแต้ม เมื่อเปิดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ร้านก็จะต้องมากรอกข้อมูลนะคะ ในการสะสมแต้มนั่นเอง เราจะให้ร้านกรอกค่ะว่ายอดคำสั่งซื้อเท่าไหร่ ร้านเนี่ยจะให้สะสมได้กี่แต้ม เมื่อสะสมครบกี่แต้มแล้วจะสามารถนำไปเป็นส่วนลดได้กี่บาทนั่นเอง ร้านก็สามารถมากรอกข้อมูลได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดระยะเวลาการสะสมแต้มได้อีกด้วย ร้านจะเลือกเป็นกำหนดก็ได้ หรือไม่กำหนดก็ได้นั่นเองค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกได้เลย เดี๋ยวระบบเราจะมีการ record ข้อมูล ลูกค้าที่สะสมแต้มกับเราให้ไปโชว์ที่รายชื่อลูกค้าสะสมแต้มนั่นเองนะคะ ต่อมาเมนูถัดไปค่ะจะเป็นเมนูโปรแกรม Affiliate ค่ะ Affiliate ตรงนี้คืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยจะมีผู้ช่วยโปรโมทสินค้าหรือว่ามีผู้ช่วยขายนั่นเอง อันแรกเลยร้านเนี่ยสามารถเข้ามาที่โปรแกรม Affiliate นะคะแล้วก็เลือกเข้าไปที่จัดการ Affiliate ได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยร้านเนี่ยสามารถมาเลือกสินค้าที่จะเข้าร่วม Affiliate ได้อีกด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะนำสินค้าไหนเข้าร่วมบ้างแล้วแต่ละสินค้าร้านก็สามารถกำหนดค่าคอมมิชชั่นได้อย่างอิสระ by สินค้าเลยนั่นเองค่ะ เมื่อร้านนะคะตั้งค่าคอมมิชชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันที่เมนูต่อไปรายชื่อผู้เข้าร่วม Affiliate ตรงนี้เนี่ยเรามีให้ร้านเนี่ยเลือกได้ด้วยว่า คนที่จะมาเข้าร่วม Affiliate กับร้านเรา หรือว่าผู้ช่วยโปรโมทสินค้าให้กับร้านเราเนี่ยเราจะอนุมัติเขาก่อนหรือเปล่านั่นเอง ถ้าร้านบอกว่าร้านอยากอนุมัติเขานะคะ ร้านสามารถคลิกที่ขวามือด้านบน กดปิดอนุมัติ auto ได้เลยนะคะ เมื่อเราปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผู้เข้าร่วม Affiliate ของร้านค้าเรา หรือว่าผู้ช่วยโปรโมทสินค้าให้กับร้านค้าเราเนี่ยเขาจะต้องขออนุมัติเราเข้ามาก่อนนั่นเอง เมื่อเขาขอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรายชื่อขึ้นอยู่ด้านล่าง ร้านค้าสามารถกดรายละเอียดเพื่อไปเช็คโปรไฟล์ของเขาได้เลย เมื่อเช็คโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากอนุมัตินะคะ เราก็สามารถคลิกที่อนุมัติเข้าร่วมได้เลย แต่ถ้าเราจะปฏิเสธเราก็สามารถเลือกที่ปฏิเสธการเข้าร่วมได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอนุมัตินะคะ แต่ว่าถ้าร้านบอกว่า ร้านเนี่ยเปิดให้ผู้เข้าร่วม Affiliate หรือว่าคนที่จะมาช่วยโปรโมทสินค้าให้กับร้านค้าเราแบบ Public เลย ร้านก็คลิกที่ขวามือด้านบนเปิดอนุมัติอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อมีผู้ช่วยโปรโมทสินค้าให้กับทางร้านค้าเราแล้ว หรือว่ามีผู้ช่วยขายสินค้าให้กับทางร้านค้าเราแล้ว Nex Gen Commerce เราก็มีแดชบอร์ดให้กับร้านค้าดูเหมือนกันนะคะร้านค้าสามารถเลือกเข้าไปที่แดชบอร์ด Affiliate ได้เลย ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของข้อมูล Affiliate ค่ะ ขึ้นมาให้กับทางร้านค้าดู ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ถูกนำไปโปรโมทหรือว่านำไปช่วยขายแล้วนั่นเอง นะคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีในส่วนของข้อมูลผู้เข้าร่วม Affiliate หรือว่าผู้ช่วยโปรโมทให้กับสินค้าเราว่าปัจจุบันเนี่ยมีใครบ้าง แต่ละคน performance เป็นยังไงนะคะ ขายได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าเราไปเท่าไหร่แล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนค่ะ ตั้งแต่การสมัคร User การสร้างร้านค้า และการใช้งานสำหรับร้านค้าบนระบบ Nex Gen Commerce ถ้าหากว่าร้านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทแอดมินที่หน้าแพลตฟอร์ม Nex Gen Commerce ได้เลย ขอบคุณค่ะ